เอาไปเาเอาไปเาไปเอาไปเอานปเอาไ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 ปเอ้ไปเอาไปเอาไปเลาไปเอาไปกอาไเอาไปอาไ่เอาไปเอาไปกอนไปเอาไปกันไปเอาไเอนไปกันไเอาไปเอนไปเอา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 ไยเอไเอาไปเอาไปกอาไเอาไปเอาไปเอาไปเัาไปเอวไปกอาไปเอาไปเอาไปเอาไเอไเอาไเอาไปเอาไปเัาไปเอนเอาไปเอนไปเอาไปเอนไเปไอไาไไไไไไเไไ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 ไปนไกไเไาไไไกปไอนไไ เหมือนอยากเชิญชวนทุกคนที่เหนื่อยกันมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้ให้มาแบบผ่อนคลายกันแบบส่งส่งท้ายปีเกา่าต้อนรับปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมานั่งชิลๆกันที่ห้างใหม่ด้วยออเอ็มสตรีทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีส่วนที่แบบสวยๆแบบนี้ก็แบบทัวร์เด้ก็กอยากชวนทุกคนมาแบบรีแลกซ์ครับผมสถานที่จริงฟิลดีเนาะลองอำเทสลองกินด้วยใช่ลองเทสเดินรอบแล้วใช่เมื่อกี้รอบเลยเปรนอากาศดีมากเนี่ยเมื่อกี้ได้เดินไปเปมื่อกี้แล้วก็มีกิจกรรมที่ทำด้วยแหละกิของกินต่างๆ ใช่ครับแล้วเขาก็มีเหมือนแบบเครื่องดื่มมีอาหารแล้วแบบอากาศมันก็ดีด้วยนะแบบตอนเมื่อกี้เรไปเดินขนาดผมใส่สองชั้นผมก็ไม่ร้อนนะเหนื่อยต้ออยเยอะเหนื่อยเหนื่อยแล้วแหัเรื่องานห่งเื่องานใครไม่มีที่ไปแบบที่นี่สะดวกมากใช่มาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บมานั่งได้ด้วยใช่หครับใช่เลยเออวิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออทีมมาร์เก็ตติ้งเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาแบบจะไปวิ่งต่อนะ แล้วเราวิ่งไหมคะเออเราแบพี่ออกลักกายอยู่แล้วออกลักกายอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็นัดกันไปออกกําลังกายอยู่แล้วปกติเราผมกัคู่ชอบบรรยากาศเทศกาลแห่งความสุขอะไรอย่างเงี้ยที่จะมาถึงเลยความตื่นเต้นไหมจริงๆก็ชอบเราเราชอบบนหยุดด้วยอ่ะประเด็นประเด็นหลักๆเลยคือแบบชอบแบบความแบบไม่ต้องทำงาน อ่าแล้วก็แบบจริงๆมันคือมันมันรู้สึกเทศกฟด้วยฮะแบบที่แบบเขาเขาบอกว่าแบบเราต้องฟีลแบบจอลลี่ไคริสต์มาสต้องแบบแฮปปี้นิดนึงอะไรเออมันแบบมันรู้สึกอย่างนั้นต้องนัดเพื่อนอะไรอย่างงี้ที่นี่เลยคะใกล้สิ้นปีแล้วมันต้องแบบมาเจอกันอะไรใช่ใช่มันต้องมันต้องนัดซะหน่อยจริงๆคุณเจเลอร์เนี่ยไม่ได้เจอนานแล้วเหมือนกันมันมันมันต้องนัดแล้วตอนนนั้แบบเมื่อวานก็นัดเกินไปเออตั้งแต่ตชวนเพืเริ่มเริเริ่เริ่มเริ่มเรนมเริ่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 มเร่ม อยากจะพักผ่อนก็ทำได้ค่ะก็แวะทุกคนแวะมาได้ละเพราะว่าเพราะว่าอยู่กลางเมืองเลยไม่ไกลแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำตลอดถ้าเกิดคิดไม่ออกว่าจะไปไหนก็แวะที่นี่ได้นะคะแล้วก็ถ้าถึงพอคิดออกก็อยากมาเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากจริงแล้วก็แบบมีเครื่องดื่มมีของกินเช่นมีเพลงค่อังเลยมีศิลปินมากมายครับผมก็แบบถ้าเกิดแบบยังยังไม่เคยมาอยาก อยากให้ลองมาสัมผัสตับผมมันก็แบบชิลๆสบายดีนะช่วงนี้อากาศแบบกำลังใช่แล้วมันก็ใหม่ด้วยกำลังแบบกำลังต้องต้องรีบมาต้องเช็คอินต้องเช็คอินครับผมถึงวันที่เจ็ดมัจ้าโอเคขอบคุณคเดี๋ยว้ายครับแป๊บหนึ่ง